สวัสดีครับ พี่น้องครับ พอดีผมกำลังวางแผนเกี่ยวกับ การเลี้ยงหอยขมนะครับ เป็น หัดเลี้ยงมือใหม่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าทำถูกวิธีหรือเปล่า นะครับ กำลังวางแผน เพื่ออนาคตในการปลดเกษียณนะครับ เกษียณงานนะครับ ก็เลยคิดว่าจะเลี้ยงหอยดู ดูใน YouTube แล้ว ศึกษาใน YouTube ก็ ก็ดีนะครับ หลายๆอาจารย์ที่เขาสอน ก็ให้ทำหลายๆอย่างนะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะสำเร็จหรือไม่ ยังไงก็ขอกำลังใจทุกท่านที่ดูคลิปนี้ด้วยนะครับ ครับ อันนี้กำลังเตรียมบ่อนะครับผม พื้นที่ก็ไม่มากครับ นิดๆหน่อยๆครับ เลยจะต้องหาวิธีที่จะ ทำอะไรกิจการอะไรหลังปลดเกษียณนะครับ เพื่อเป็นรายได้ในภายครอบครัวนะครับ ก็จะมีเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็ปลูกถั่วไว้เพื่อเอาไว้รับประทาน นะครับ นิดๆหน่อยครับ มีก็มีมะละกอ มีกล้วย นะครับ มะม่วง มะนาวนะครับ มีกะเพรา มีพริก ที่ตอนนี้กำลัง ปลูกอยู่ในสวนนะครับ เพื่อรับประทานไม่ได้ขายครับตอนนี้ กำลังศึกษาอยู่ว่าจะทำยังไงดี กำลัง ศึกษาดูว่าจะปลูกแบบไหนให้มันงามครับ ตอนนี้มันไม่งามครับ ใบหงิกใบงอไม่รู้ว่า มันเกิดจากสาเหตุอะไรครับ ก็มีผลผลิตให้ได้ กินกันบ้างนะครับ ครับ ยังไงก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ พอดีเพิ่งจะหัดทำคลิปใหม่นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ยังไงก็ ขอคำแนะนำจากการเลี้ยงหอยหน่อยนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ